สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับครูส้มนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่นบอกความเป็นไทยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักภาษาถิ่นกันก่อนนะคะ ภาษาถิ่นนะคะ เป็นภาษาย่อยที่พูดกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ตามถิ่นนั้นๆนะคะ ภาษาถิ่นของไทยนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ภาคค่ะ ได้แก่ภาคเหนือนะคะ ใช้ภาษาไทยเหนือนะคะ ภาคอีสานนะคะ ใช้ภาษาถิ่นอีสาน ภาคใต้นะคะ ใช้ภาษาใต้ค่ะ และภาคกลางนะคะ ใช้ภาษากรุงเทพนะคะ หรือว่าภาษาไทยมาตรฐานค่ะ ค่ะ มาดูคำทักทายนะคะ ในภาษาถิ่นต่างๆนะคะ ภาคกลางนะคะ จะใช้คำว่าสวัสดีค่ะ ภาคเหนือนะคะ จะใช้คำว่าสวัสดีเจ้า ภาคอีสานนะคะ จะใช้คำว่าสบายดีบ่ ภาคใต้นะคะ จะใช้คำว่าหวาพรื้อ ค่ะ เรามารู้จักคำศัพท์นะคะ ในภาษาถิ่นต่างๆนะคะ เริ่มกันที่หมวดสัตว์ค่ะ ผีเสื้อนะคะ ในภาษาเหนือนะคะ จะใช้คำว่า แมงกัมเปอร์ ภาษา ภาษาอีสานนะคะ จะใช้คำว่า แมงกะเบี้ย ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะใช้คำว่า แมงบี้ ค้างคาวนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะใช้คำว่า บึ่ง ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะใช้คำว่า อีเกีย ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะใช้คำว่าค้างคาวค่ะ ต่อมานะคะ คำว่าจระเข้นะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะใช้คำว่าจักเข้ ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะใช้คำว่า อีแค่ ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะใช้คำว่า เข คำว่าช้างนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะใช้คำว่าจ๊าง ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะใช้คำว่าซ้าง ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะใช้คำว่าช่าง ต่อมานะคะ หมวดผลไม้ค่ะ สับปะรดนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะเรียกว่า บักขนัด ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะเรียกว่า บักนัด ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกว่ายานัด ฝรั่งนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะเรียกว่า บักแกว ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะเรียกว่า บักสีดา ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกว่าชมพู่ ต่อมานะคะ คำว่ามะละกอ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะเรียกว่า มะกวยเต็ด ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะเรียกว่า บักหุ่ง ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกว่า รอก้อ ต่อมานะคะคำว่าฟักทอง ภาษาถิ่นเหนือนะคะ จะเรียกว่า บะน้ำแก้ว ภาษาถิ่นอีสานนะคะ จะเรียกว่าปักอึ ภาษาถิ่นใต้นะคะ จะเรียกว่าน้ำเต้า ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูประโยคกันบ้างนะคะ คำว่าคิดถึง ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ฉันคิดถึงเธอมากๆ ภาษาไทยถิ่นเหนือนะคะ จะเรียกว่า เปิ้นคิดถึงตั๋ว แต๊แต๊เน้อ คำว่าคิดถึงนะคะ ในภาษาเหนือนะคะ จะใช้คำว่ากึดตึง ค่ะ ภาษาอีสานนะคะ ข้อยคิดฮอดเจ้าหลายหลาย ภาษาอีสานนะคะ คำว่าคิดถึงก็คือคิดฮอดค่ะ ภาษาใต้นะคะ ฉันหวังเวิร์ดเธอจังฮู้ คำว่าคิดถึงในภาษาใต้นะคะ คือหวังเวิร์ด ค่ะ ต่อมานะคะ คำว่าอร่อย ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ส้มตำร้านนี้อร่อยจัง ภาษาถิ่นเหนือนะคะ ตำส้มร้อนร้านนี้รำแต๊แต๊เจ้า คือภาษาเหนือนะคะ คำว่าอร่อยนะคะ คือคำว่ารำ ภาษาถิ่นอีสานนะคะ ตำบักหุ่งร้านนี้แซ่บอีหลีเด้อ คำว่าอร่อยในภาษาอีสานนะคะ คือคำว่าแซ่บ ภาษาใต้นะคะ ส้มตำร้านนี้อร่อยจังฮู้ คำว่าอร่อยในภาษาใต้นะคะ คือคำว่าร่อย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วยกันอ่านนะคะ ยินดีนักๆเจ้า ตี้มาแอ่วเจียงใหม่ เฮามีพระธาตุดอยสุเทพ กู้บ้านกู้เมือง ไผมาแอ่วเจียงใหม่ แล้วบ่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมาบ่ถึงเจียงใหม่เน้อ นักเรียนนะคะ ช่วยกันดูนะคะว่าภาษาที่เราอ่านไปเนี่ย เป็นภาษาไทยถิ่นไหนนะคะ ค่ะ เป็นภาษาไทยถิ่นเหนือนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลนะคะ ยินดีนักๆเจ้า ก็คือ ยินดีมากๆนะคะ ตี้มาแอ่วเจียงใหม่ ตี้แปลว่าที่นะคะ แอ่วแปลว่าเที่ยว เจียงใหม่ก็คือเจียงใหม่นะคะ เฮาแปลว่าเรานะคะ มีพระธาตุดอยสุเทพ กู้บ้านกู้เมือง ก็คือ คู่บ้านคู่เมือง ไผมาแอ่วเจียงใหม่ ไผนะคะ แปลว่าใคร แอ่วนะคะ แปลว่าเที่ยว ก็คือ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วบะได้ขึ้นไปไหว้ ก็คือ บะได้นะคะ ก็คือไม่ได้ขึ้นไปไหว้ พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมา บะถึง ก็คือไม่ถึง เจียงใหม่นะเจ้า เชียงใหม่นะคะ แปลแล้วนะคะ ก็คือ ยินดีมากๆนะคะ ที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เรามีพระธาตุดอยสุเทพ คู่บ้านคู่เมือง ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้ว ไม่ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ ข้อความต่อไปนะคะ ช่วยกันอ่านนะคะ มื้ออื่นพวกเฮาสิไปเลาะนำกัน แล้วสิไปกินปลาเผา ปิ้งไก่ กับตำบักหุ่ง ฮ้านข้างวัด เพิ่นว่าแซ่บอีหลี นักเรียนคิดว่า ข้อความที่เราอ่านไปเนี่ยเป็นภาษาไทยถิ่นไหนคะ เป็นภาษาไทยถิ่นอีสานนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลเหมือนเดิมนะคะ มื้ออื่นพวกเฮาสิไปเลาะนำกัน มื้ออื่นก็คือพรุ่งนี้นะคะ พวกเฮาก็คือพวกเรา สินะคะก็คือจะ ไปเลาะก็คือไปเที่ยว นำกันนะคะก็คือด้วยกัน แล้วสิไป ก็คือแล้วจะไป กินปลาเผา ปิ้งไก่ ปิ้งไก่นะคะก็คือไก่ปิ้งหรือว่าไก่ย่างนั่นเองนะคะ กับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็คือส้มตำค่ะ ฮ้านก็คือร้านนะคะ ข้างวัด เพิ่นว่าแซ่บอีหลี เพิ่นนะคะแปลว่าเขา แซ่บนะคะแปลว่าอร่อย อีหลีนะคะแปลว่าจริงๆ แปลแล้วนะคะก็คือ พรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วจะไปกินปลาเผา ไก่ย่าง กับส้มตำ ร้านข้างวัด เขาว่าอร่อยมากจริงๆ ค่ะ ข้อความต่อไปนะคะ ปักใต้บ้านเรามีเขามีเร คลองห้วย สวนตอ สวนยาง สวนพร้าว สวนรองกอง แสนอุดมสมบูรณ์ นักเรียนคิดว่าข้อความที่เราอ่านเนี่ยนะคะ เป็นภาษาไทยถิ่นไหนคะ ค่ะ เป็นภาษาไทยถิ่นใต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแปลนะคะ ปักใต้บ้านเรา ปักใต้นะคะก็คือภาคใต้ มีเขามีเร ก็คือมีภูเขา มีทะเล คลองห้วย สวนตอนะคะ ก็คือสวนสตอ สวนยาง สวนพร้าว ก็คือสวนมะพร้าวนะคะ สวนรองกองแสนอุดมสมบูรณ์ แปลแล้วนะคะ ก็คือภาคใต้บ้านเรามีภูเขา มีทะเล คลองห้วย สวนสตอ สวนยาง สวนมะพร้าว สวนรองกอง แสนอุดมสมบูรณ์ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้รับความรู้กันไปพอสมควรนะคะ คุณครูนะคะก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เพื่อว่าทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สามารถปริ้นได้นะคะ ก็ปริ้นออกมาทำนะคะ ส่วนใครที่ปริ้นไม่ได้นะคะ ก็สามารถทำลงในกระดาษ หรือว่าสมุดนะคะ และถ่ายรูปส่งให้